สวัสดีครับ ผมเดี่ยว flowenergy นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวปั๊ม M9 กับปืน G16 นะครับผมสำหรับปั๊ม M9 นี้ flow rate น้ำได้ที่ 8 ลิตรต่อ 1 นาที และแรงดันสูงสุด 120 บาร์นะครับผม ในส่วนของปืนนะครับ G16 มี fast grouping ทั้งหมด 2 ฝั่งหัวท้าย ด้ามจับเป็นยางกันลื่น และมีล็อกไกครับผม เราจะลองเอาไปล้างรถกันดูไปเดี๋ยวเราจะมาต่อปั๊มกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราจะใช้หัวฉีดคาแคร์เป็นยางนะครับผมจะไม่ขูดกับรถได้ เราจะไปล้างรถกันครับผม ไม่มีคนเปิดน้ำว่ะ
ถือไว้อย่างงี้ ถือไว้นะ
เอางี้นะ
เออถือไว้อย่างงี้นะ
ดูคราบโคลนที่รถกันนะครับผม เราจะมาดูสภาพหลังล้างกัน นี่คือสภาพหลังล้างนะครับผม สำหรับปั๊ม M9 และปืน G16 และหัวฉีดคาแคร์นะครับผมสำหรับ M9 นี้สามารถล้างรถได้อย่างสบายๆสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดได้เลยนะครับขอบคุณครับผม